นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ How the World Really Works: A Scientist's Guide to Our Past, Present and Future ของ Vaclav Smil เมื่อโลกเรากำลังเปลี่ยนไปตามวิถีทางสิ่งที่ควรจะเป็น สิ่งหนึ่งที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปนั่นคืออะไร ผมคิดว่าโลกเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ภูมิอากาศ แต่เรากำลังเปลี่ยนแปลงถึงระดับความคิดเชิงลึก ระดับพื้นฐานความคิดว่าฉันจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป แน่นอนผมเห็นสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เช่นแบรนด์เนมเดี๋ยวนี้คนก็นิยมแต่ลดลงอย่างมาก ผมคิดว่าคนที่ชอบแบรนด์เนมจริงๆก็คือรุ่นที่เป็น Gen X หรือว่า Gen Y ที่เป็นปริ่ม Gen X นั่นเอง แต่ปลาย Gen Y จนถึง Gen Z ไม่ค่อยนิยมแล้วใช้ผมสังเกตนั่นก็คือวัยผมไม่ค่อยเน้นนิยมสิ่งที่ประดับประดาภายนอก แต่เขาพยายามที่จะเรียนรู้จากสิ่งภายใน เรื่องราวต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ แน่นอนมีผลต่อเศรษฐกิจมากมายมหาศาล เด็กรุ่นใหม่ไม่ชอบซื้อสินทรัพย์ เด็กรุ่นใหม่ไม่ชอบซื้ออะไรที่มันดูหรูหราเวอร์วังเกินไป เพราะเขาไม่มีเงิน เขาไม่มีเงินนี้เขาอยู่แบบเหมือนประมาณว่ามีความคิดที่อยากจะใช้ชีวิตแบบปัจจุบันให้มีความสุขที่สุด อยากจะใช้ชีวิตเหมือนประมาณว่าเราเรียนรู้อย่างสิ่งที่ควรจะเป็นได้มากที่สุดเท่านั้นเอง นี่แหละจะเป็นความเป็นจริงว่าโลกนี้เป็นไปอย่างไรจริงๆ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงทั้งความคิดจิตใจ และเราจะทำอย่างไรให้โลกเราใบนี้ไปต่อได้จริง เรียนรู้มันให้ดี เรียนรู้มันให้ได้ ให้เราจึงจะเข้าใจว่าตัวเองนี้ควรจะทำมันอย่างไร ให้ชีวิตเราดีที่สุดอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าโลกนี้ขับเคลื่อนด้วยสองสิ่งหลักๆนั่นก็คือการเมืองกับข่าวสาร ผมคิดว่าการเมืองเนี่ยโอ้โหมีผลมากเลยไม่ว่าจะเป็นต่อตลาดทุน ต่อเศรษฐกิจ ต่อสภาวะมวลรวมที่เรามีมุมมองต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แน่นอนเรารับสื่อ เดี๋ยวนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดีย เดี๋ยวนี้มีป้อนข้อมูลมาในมือถือ ทุกอย่างมันเต็มไปหมดเลย เราป้อนข้อมูลแบบนี้อย่างดาษดื่นอย่างหาที่สุดไม่ได้ เต็มหน้าฟีดเต็มข้อมูลในสิ่งที่มันควรจะเป็น แต่เรากำลังขาดวิจารณญาณอย่างยิ่งในยุคสมัยนี้ เรากำลังขาดข้อมูลที่เรียกว่า fact information แน่นอนเรามีสิ่งต่างๆมากมายบนโลกใบนี้ แต่เรายังขาดสิ่งเดียวนั่นก็คือวิจารณญาณในการรับฟังหรือรับชมนั่นเอง สิ่งที่เราต้องมีความคิดหลังจากนี้ไปนั่นก็คือเราต้องกรองข้อมูลให้เยอะขึ้น เราต้องรู้ว่าข่าวสารนี้พยายามเชฟเราทุกๆคน พยายามปรับเปลี่ยนวิธีทางความคิดของเรา พยายามล้างสมองไปยังทิศทางใดทิศทางหนึ่ง เพื่อให้เรากลวงเปล่าในเรื่องของความเป็นจริง เมื่อเรากลวงเปล่าเรื่องของความเป็นจริงนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะมีคนได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆจะน้อยลงมหาศาลเลย แต่สิ่งที่ เราจะสูญเสียประโยชน์ก็ย่อมเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องราวต่างๆตามความเป็นจริง กลับกันคนที่รู้เรื่องราวต่างๆไม่ตามเกมไม่เล่นเกมไปกับเขาไม่ล้อไปกับเขาจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ยังหาที่สุดไม่ได้จริงๆนี่เป็นความแตกต่างนี่เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้น้อมนำจึงจะเข้าใจว่าเราควรทำอย่างไรจัด position ตัวเองให้ถูกมุมมองตัวเองที่สำคัญมากๆเพื่อให้เราทำความเข้าใจตัวเองให้ดีว่าเราควรจะทำกับสื่อนี้อย่างไรสิ่งที่เราดูโทรทัศน์หรือสื่อโซเชียลต่างๆมักจะเป็นสิ่งที่ชวนเชื่อมากขึ้นเป็นเท่าตัวความชวนเชื่อนี้มันสะท้อนไปยังจุดๆหนึ่งที่เรียกว่าการทำให้เรามีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง มันเริ่มต้นจากค่อยๆหยดทุกๆวันสื่อที่มันทำปฏิกิริยากับความคิดของเรา มันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราต้องติดตามมัน เรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติสิ่งนี้เกิดขึ้น trigger มันต้องตามมาแน่นอนเรากำลังถูก experiment ต่างๆที่พยายามสื่อสารให้สารสื่อประสาทนี้ผิดเพี้ยนไปอย่างเช่นสมมติข่าวการเมืองมาในทางที่ไม่ดีหุ้นก็ต้องไม่ดีข่าวการเมืองไปทางที่ดีหุ้นมันก็ไปทางที่ดีแบบนี้เป็นต้นสิ่งต่างๆมันคือการออกไพ่ในมือที่นักการเมืองนั้นพยายามจะรังสรรค์ให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างสิ่งที่ควรจะเป็นแน่นอนทุกอย่างกราฟต้องมาก่อนดัชนีต่างๆชี้ชัดต้องมาก่อนค่า จี ดี พี ค่าอัตราว่างงานหนี้สาธารณะต้องมาก่อนแต่อะไรจึงเป็นสิ่งที่มาก่อนจริงๆผมคิดว่าสิ่งที่มาก่อนอาจจะไม่ใช่อีกแล้วผมคิดว่าตอนนี้ข่าวจะมาก่อนด้วยซ้ำเมื่อเราเห็นโมเมนตัมเมื่อเราเริ่มเรียนรู้แล้วว่าสิ่งที่มันกำลังจะตามไปมันคืออะไรเราเริ่มเข้าใจดีว่าเฮ้ยสิ่งที่เรากำลังจะพิจิตต่อไปนี้เรารู้แล้วว่ามันต้องแบบนี้เท่านั้นมันก็ควรจะแบบนี้เท่านั้นสังเกตให้ดีทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปวันนี้เป็นรูปแบบนี้ยึดตามรูปแบบนี้เท่านั้นแต่ถ้าเกิดสมมติอนาคตเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องปรับตามสินค้าและบริการก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรับรู้ว่ามันจำเป็นต่อชีวิตเราจริงไหมสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ว่านักวิทยาศาสตร์ไม่ได้กำหนดกะเกณฑ์ว่าเราต้องบริโภคเท่าไหร่ถึงจะสมดุลหรือว่าต้องใช้บริการอะไรบ้างถึงจะมีชีวิตที่ดีแต่นักวิทยาศาสตร์พยายามจะเก็บสถิติว่าสิ่งที่เราใช้สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรากำลังทำคืออะไรพฤติกรรมของเรากำลังกำหนดวิถีทางของโลกนี้อย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆสิ่งที่เรากำลังเสพสิ่งที่เรากำลังใช้ทำไมถึงใช้สิ่งนั้นผมคิดว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญอย่างเช่นเด็กรุ่นใหม่เน้นความคุ้มค่าเน้นใช้เลยทันทีไม่เน้นสินทรัพย์ใหญ่ตลาดมันกำลังรับรู้แบบนี้แล้วมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลว่าแน่นอนพอ demand ลด supply ก็จะสูงขึ้นมหาศาลเลยแต่พอ demand มากขึ้น supply ก็จะลดลงอย่างมหาศาลเหมือนกันทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกลไกธรรมชาตินี้ของเศรษฐศาสตร์และเกิดสมมติว่าทุกอย่างมันเฟ้ออย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นจริงๆก็คือกลุ่มอสังหา กลุ่มในสิ่งที่เรียกว่าพยายามมีสินทรัพย์แบบครอบครองด้วยเป็นตัวของเราเอง มันก็กลับด้านกับเพราะว่าปัจจุบันที่เราชอบเช่าซื้อมากกว่าเช่ายันรถยนต์เช่ายันบ้านทุกวันนี้เราแทบจะเช่ากับทุกสิ่งทุกอย่างเราอยากจะลองใช้ดูเท่านั้นเองเราอยากจะใช้สิ่งสิ่งนี้แต่ไม่อยากจะครอบครองสิ่งสิ่งนี้เพราะเราไม่อยากเอาภาระอะไรอีกแล้วเราเป็นยุคสมัยใหม่เด็กเจนใหม่ที่ไม่ชอบภาระอะไรอีกต่อไปภาระคือสิ่งที่ไม่ดีของของเราคือสิ่งที่เราไม่อยากแบกรับเราอยากจะตัดทิ้งเราอยากจะใช้มันเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่เราเป็นไปแล้วมันดีหรือเปล่าผมไม่สามารถชี้ชัดได้มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณมองมันอย่างไรพลังงานและสสารต่างๆต้องสูญเสียไปมากมายมหาศาลเพียงเพราะความโลภของมนุษย์จริงหรือเปล่าผมก็ต้องตอบได้ว่ามีส่วนจริงมากเลยถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีความกระตุ้นในเรื่องของความร่ำรวยความมั่งคั่งเราจะใช้สสารและพลังงานไปยังสิ่งใดกันแน่มันก็ยากที่จะตอบไปได้จริงๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุนนิยมมันถูกขับเคลื่อนมันก็บีบบังคับให้เราทุกคนต้องทำงานหาเงินบีบบังคับให้เราทุกคนต้องแข่งขันกันเองโดยที่เราไม่รู้ตัวแน่นอนพี่น้องกันเองคลอดตามกันมาเกิดจากท้องพ่อท้องแม่หรือต่างพ่อต่างแม่ก็ได้เราก็โอ้โหแข่งขันกันอย่างยิ่งเราไม่รู้หรอกว่าเรากำลังแข่งกับอะไรแต่เราต้องการมีเงินบางคนมีเงินน้อยลงทุกๆวันทำธุรกิจก็เจ๊งไปโกงคนอื่นเขาไปหยิบยืมคนอื่นเขาตลอดเวลานั่นแหละจะเป็นเหตุผลว่าเขาก็จะมีชีวิตที่เขย่งนั้นต่อไปเริ่มหยิบยืมคนอื่นมากขึ้นเริ่มต้องโกหกคนรอบข้างเริ่มติดหนี้ติดสินและเริ่มที่จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นคือเขาเริ่มเป็นโจรโดยที่เขาไม่รู้ตัวนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าสังคมนั้นถูกหล่อหลอมมาส่วนหนึ่งวัฒนธรรมแบบแผนค่านิยมสิ่งนั้นล้วนหล่อหลอมเป็นเบ้าหลอมที่ดีทำให้เรานี่ต้องทะยานอยากมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกินตัวไปไกลโดยที่เราไม่รู้วิธีหยุดมันเรารู้แค่วิธีทำวิธีไปแต่ไม่รู้วิธีหยุดนี่แหละคือปัญหาของสังคมที่ต้องแก้ไขโดยด่วนเลยสุดท้ายนี้อนาคตการจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามามากมายไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของโลกสิ่งมีชีวิตรวมไปถึงประเทศแต่ละประเทศด้วยผมคิดว่าเราไม่เคยชินกับการที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในยุคนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะนิ่มนวลกว่าละมุนกว่าเท่านั้นเองแต่ทุกอย่างก็จะย่อมเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ่งที่ควรจะเป็นขอให้เราเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับมันถึงแม้ปัญหามันจะมาในรูปแบบใดก็ขอให้เราเรียนรู้ว่าปัญหาไม่เคยเปลี่ยนแปลงความว่าเป็นปัญหาเลยถึงแม้มันจะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนกระบวนท่า จงรับมือกับมันอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น จงรับมือกับมันอย่างสิ่งที่เรานั้นต้องโอบกอดมันสักนิดหนึ่ง แน่นอนเราอาจจะรวยขึ้นก็ได้ในวิกฤตต่างๆ เราอาจจะจนลงก็ได้หมดเนื้อหมดตัวหรือสิ้นเนื้อประดาตัวไป แต่เราก็ต้องมีความหวัง ความหวังนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกคนรอดจากยุคสมัยนั้นอย่างมหาศาลเลย ไม่ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราจะเป็นอย่างไร เราจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ของรุ่นลูกรุ่นหลานเราอีกต่อหนึ่ง ทุกคนเป็นบรรพบุรุษของทุกๆคนในวันนี้ ลูกหลานเราจะจำเราในรูปแบบใด เราเลือกได้ เพราะมันอยู่ที่ตัวเราเลือกเดิน และมันอยู่ที่ตัวเราเลือกทำ ขอให้เราทุกๆคนเลือกเดินและเลือกทำในสิ่งที่ควรจะเป็น สังเกตสังการให้ดีๆ ทุกการตัดสินใจในวันนี้กำหนดอนาคตอย่างหาที่สุดไม่ได้ และมันกำลังเสริมสร้างบางสิ่งให้กับเราอย่างแน่นอน ทุกวันนี้เรากำลังสะสมความมั่งคั่ง หรือเรากำลังทำลายความมั่งคั่ง อย่าให้สังคมบอกเรา เราแหละจะเป็นตัวบอกตัวเราเอง ว่าเราจะเลือกทางไหนนั่นเอง ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ